สวัสดีครับมาพบกับผมทุกวันเช่นเคย วันนี้มาอยู่กับหัวกล้วยฮะสกิดเข้ามาบอกเอากลัวกล้วยเนาะเลี้ยงบาลีได้น่ารักมากฮะไอที่แล้วบอกหัวกล้วยไปไอเราก็ตกใจมีแต่คนสกิดเข้ามานึกว่าพูดอะไรผิดเข้าไปต้องย้อนกลับมาดูเลยฮะโอเควันนี้ก็จะมาเล่นสายโทเทมฮะก็จะเป็น perk คำสาปเนาะ4อันล้วนๆเลยคำสาปแรกครับรอยแก้จิตรกรรมตัวนี้ถ่วงเครื่องได้ดีเลยเวลาเซอร์เขาแคะโทเทมทิ้งเนี่ยเราสามารถไปจุดเพื่อให้คำสาปนี้ทำงานครับแต่ละกองก็จะทำให้ทุกอย่างช้าไปหมดเลยฮะไม่ว่าจะซ่อมเครื่องช้ารักษาช้าหรือว่าฟื้นตัวจากตอนคานช้าเปิดประตูช้าทั้งหมดนี้ช้าลง 30% ครับและถ้าจุดกองสุดท้ายได้กองที่5เขาจะไม่สามารถแก้คำสาปได้แล้วฮะก็โกงเลยเนาะถ้าจุดได้แล้วก็คำสาปของเล่นฮะหลังจากที่เซอร์ลงจากตะขอเนี่ยเขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวไปตลอดทั้งเกมเลยจนกว่าจะไปแก้คำสาปที่สุ่มอยู่ตาม map เนาะแล้วเขาจะเห็นคำสาปของตัวเขาเองด้วยในระยะ 16 เมตรเป็นเวลา 90 วินาทีครับพกอันนี้มา combo กับ perk แรกได้ดีฮะเพราะเหมือนถูกบังคับให้ต้องไปแก้คำสาปเนาะแล้วก็คำสาปลักษณะที่ 3 ถ้าเกิดว่าเราทำเซอร์บาดเจ็บได้เนี่ยคนนั้นเขาจะติดสถานะตาบอดไปตลอดทั้งเกมเลยจนกว่าจะไปแก้คำสาปครับตาบอดก็อย่างเช่นออร่าจากเครื่องไม้หรือว่าเพื่อนที่ถูกแขวนอยู่เนาะและคำสาปสุดท้ายครับความตื่นเต้นในการไล่ล่าตัวนี้จะทำให้เขาแก้คำสาปได้ช้าขึ้นฮะ 10% ต่อ1โทเค็นเนาะเริ่มแรกเราก็จะมี5โทเค็นครับก็แปลว่าเขาจะแก้คำสาปช้า 50% ถ้าคำสาปถูกแค่ไป1ก็จะลบไปทีละ1โทเค็นเนาะแถมตัวนี้จะได้แต้มเลือดเพิ่ม 10% ด้วยนะในหมวดหมู่ของนักล่าครับต่อมาในส่วนของ add-on ครับตัวนี้จะทำให้เรา recharge skill ลวดหนามของเราลดลง4วินาทีครับอีกตัวเหมือนอันแรกเลยฮะแต่ตัวนี้จะลดลง3วินาทีโอเคที่เอามาก็ประมาณนี้ครับกับเซตโทเทมวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป เหมือนเป็นใจอีกแล้วฮะทุกคน เราเอาโทเทมมาเนาะ เขาเอาด่านนี้มาหายากแน่นอนฮะ
Thank you.
รอบนี้ผมจะพยายามใช้ skill ลดหนามบ่อยๆเนาะ กะว่าจะเอาเพื่อนเขาไปซ่อนฮะ เพราะว่าเราเอาโทเทมตาบอดมาเนาะ น่าจะใช้ได้เหมือนกันแหละทุกคน เพราะว่าคนอยู่บนตะขอยังไม่เห็นเลย ฉะนั้นคนอยู่บนกรงก็อาจจะไม่เห็นเฮ้ย เอาไปหนึ่งแผลฮะน้องเฟิงคนแรก มองอยู่ไหมเอ่ย ยังไม่โดนหนามแล้วเนาะยังอยู่ฮะไม่ได้ฉีก เอากลัวทำไมล่ะลูก เหยียบไปเลย ไม่ต้องหลบหลอกหลอก เหยียบให้หน่อยวะ แหม เหยียบให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ แต่ขอใกล้ๆครับ แขวนแรกสำหรับน้องเฟิง มีเครื่องเสียงดังฮะ ลูดไป คูดาวละไวฮะ ไม่รู้มันทับกันหรือเปล่ามา2ตัวเนี่ย แต่เหมือนไม่ทับนะเห็นคนชอบเอามาทับๆกันแต่ไม่ค่อยทับ เรียบร้อยฮะอ้าวคนนี้ก็เหยียบอยู่แล้วนี่ว่า หลอกครับ เอาไปหนึ่งแผล <laughs> ไม่ต้องสแลดทุกคน คนชอบโยก เดินตามไปชิวๆฮะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไร มีไม้ ถูกต้องครับ ไม่โดดด้วย ไม่น่าทันฮะอันนี้ อ้าว โอเค นึกว่าจะเล่นหน้าต่าง เชือดไก่ให้ลิงดูฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ตีเพื่อนเขาสองคนเนาะ ยังเห็นออร่าอยู่ครับ เราต้องไปตีเพื่อนให้เขาเจ็บก่อน ไม่งั้น perk มันไม่ทำงานฮะ ตอนนี้ทำงานไปแล้วสองคน มีน้องเฟิงกับเซเบอร์เนาะ เอ้า หลอกครับ เอาไปหนึ่งที อันนี้เขาติดไม่รู้ตัวเนาะ เป็นคำสาปของเล่นฮะ ก็เลยเดินแบบหลงหลงลืมลืม เรียบร้อยฮะ นึกว่าเข้าตู้ ไปดักฮะ เหมือนอยู่บนหัวนะ ขีดเอาไว้ก่อนฮะ เพื่อโดดลงมา สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋ อุ้ย มีเขี้ยวเล็บกับเขาด้วย เมื่อกี้น่าจะยืนมองก่อนเนาะ เอ้ย เอ้ย มีไฟฉายติ๊กติ๊ก เดี๋ยวจะโดนไม่รู้ตัวนะฮะ เอ้ย ไม่ยอมเหยียบหนามเราเลยอ่ะ ยา คอมโบคอมจอย เหยียบหน่อยลูก ฉีกอีกแล้ว ป่ะ ไม่ต้องมาส่องฮะ ไม่ทันหรอก โอเค โอ้โห โอ้โห ตุบตับ ตุบตับเลยฮะทุกคน เดินมาทางนี้ป่ะเนี่ย น่าจะอยู่เครื่องริมเนาะ อาจจะฮิวกันอยู่ก็ได้ครับ อ้าว น้องเคส ไม่สนใจฮะ เราตามหากองเลือดดีกว่า ยังไง เอาไปหนึ่งแผลครับ เอาตาบอดไปด้วยเนาะ ตอนนี้เหลือผู้ชาย ลืมชื่อผู้ชาย ยังไม่ได้แผลจากเรา ตาเขาก็ยังไม่บอดเนาะ คนนี้เชือดไก่ได้นี่ทุกคน ติดรถหนามเรา เรียบร้อยฮะ โอเค ไปฮะ เชือดไก่ให้ลิงดู คนที่จะเห็นก็มีแต่ผู้ชายเนาะแต่ถ้ามาด้วยกันก็บอกทางกันได้ฮะ ทุกคนสังเกตอะไรไหม เหมือนเขายังไม่ได้แคะโทเทมเลยนะ อ้าวเจอแล้วฮะผู้ชาย อ้าว เป็นน้องเคสฮะ มี balance ซะด้วย ติดลวดหนามแบบนี้ต้องเอาให้ล้มฮะทุกคน เดี๋ยวจะเชือดไก่ให้ลิงดู เดินตรงดิกเลยเนาะ กลับไปเครื่องเดิมฮะ ยังไม่มาแตะเนาะ ไม่รู้กงไปห้อยที่ไหนเนาะจะมีแค่คนเดียวที่เห็นฮะ อ้าว มันก็น่าจะมาไกลสุดนะเจอแล้ว คนนี้ยังตาไม่บอดเนาะ เอาไปหนึ่งแผลครับ
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
มีไฟฉายหนืดด้วยทุกคน ต้มเตี้ยมเลยเรา เขาจะไม่แก้คำสาปจริงๆเหรอทุกคน อ้าวออกขวาเรียบร้อยฮะ อ้าว นึกว่าจะฉีกไปทางนู้น ขอบคุณครับ โอเค เมื่อกี้ช่วยกันแถวนี้เนาะ สวัสดีครับ มีรอยเลือดอ้าวแล้วเลือดก็หายไป เป็นน้องเคสฮะ อ้าวสถานะไม่รู้ตัว แผลฟรีไปครับทุกคนอ้าวผิดทางลูกผิดทาง ขอบคุณครับ อ้าวมาจากไหนเนี่ย เอาไม่เห็นเราด้วยแต่เครื่องเฉยเลยทุกคน โอ้โห งงเลย เหมือนช่วยมาปุ๊บแบบตั้งใจปั่นเลยอะ โอเค ช่วยไหมเอ่ย เอาไปหนึ่งแผลครับ ก็โดนได้ไงวะนะ คิดว่าไม่ถึงฮะไม่ได้เอา add-on skill ไกลมาอ้าวอย่างนี้ช่วยไหม ถูกต้องครับ โอเค สวยฮะแบบนี้ อ้าว ยังไงนี่ อันนี้ก็ยังไงอีกคนนึง แทงหลังเปล่า ดูดิ ก็ไม่มีทุกคน งงเลยผม ส่งไปหวานฮะ เออเนาะ สเต็ปไหนนี่ เดี๋ยวลองเดินเช็คตรงโทเทมฮะน่าจะมีแก้ๆกันบ้างแหละ ชัดเจนฮะ โอ้โหแรงจัดทุกคน ตัวพุ่งมาที่ไม้เลย โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งคนฮะ ตอนนี้จัดว่าเป็นโชคดีของเรานะ เพราะว่าเขาเอาด่านนี้มาแล้วแบบมันหาโทเทมยากอ่ะ อันนี้เพิ่งแก้ไปแค่อันเดียวเองตายสองแล้วเนี่ย มีหลบซ่อนไหมเอ่ย ไม่มีเนาะ เรามันก็คิดเยอะไปฮะ ก็ต้องอยู่ที่เครื่องนู่นแหละ เนี่ยตรงนี้ก็เงียบ ลากเล่นไปฮะ ตาบอดกันทั้งเกมอย่างนี้ เดินหลอนเลยแหละทุกคน เฮ้ยไม่หลอนเขาตั้งใจปั่น ชัดเจนฮะเป็นน้องเคสเนาะ แปลว่าไอ้ข้างบนนี้ต้องเป็นน้องเฟิงผมได้ยินเสียงข้างบนอยู่ อ้าวขึ้นไปข้างบน ตามมาเลยฮะคำสาปคงยังไม่ได้แก้สักคนอ่ะ สวัสดีครับ จ้าเอ๋ฮะ จริงด้วยน้องเฟิงปั่น ลงไปดักครับ ปุ๊บ ยังไงยังอยากปั่นอยู่ <laughs> เรียบร้อยฮะแบบนี้ ล้มชัวร์ แต่ยากไหม เน้นๆไปเลย ไปดูข้างบนฮะ น้องเฟิงอยู่แน่นอน นี่ไงนี่ไงมีเสียงอึกอักอึกอักครับทุกคน อ้าวติดแล้วด้วย ทันไหมนี่ อ้าวทัน เรียบร้อยฮะ ด่านมาเริ่มเทิมเลยฮะ ไม่ค่อยชอบเลยเดินน่องแตกเนี่ย ลากไปเรื่อยเปื่อยครับทุกคน เดี๋ยวไปเช็คท้ายยานก่อน ไม่มีเนาะ เอ้าเครื่องเสียงดังแล้ว สวัสดีครับ เป็นเดวิดฮะคนแรกอ้าวไปแล้วฮะสปรินต์ไปไกลเลย ข้างหน้ามีไม้ เข้าไม้ไม่เอ่ย มันไม่โดนหรือไม่ถึงอะทุกคน มีเสียงฮะเอาไปหนึ่งแผล ไม่ได้เอา skill ไกลมาฮะ อันนี้เราเอาเป็น เล่นลวดหนามเนาะ อ้าว เจริญพรฮะไปไหนแล้วทีนี้ โอ้โห พูดไปเรื่อยฮะ เดินไปเรื่อยเหมือนกันอ้าวกลับมาเจอเหมือนกันใหม่ แข็งซะด้วยฮะ เฮ้ย เอาอยู่นะทำไปเล่นไป นี่ไงนี่ไง เฮ้ย โอ้อยู่กัน3คนเลยปะ เพราะเมื่อกี้มันมีกองเลือดนะทุกคนไม่ใช่น้องคนนี้ แต่น้องคนนี้เขาจะเอาไง เราต้องสนองเนาะ อ๋อ จินตนาการไปฮะ ไปเลย เชือดไก่ให้ลิงดู ตอนนี้มีติดตาบอดแค่2คนเนาะ เอ้า ใครอะไรทีนี้ อยู่ๆก็วิ่งออกมาฮะ ลูดเอาไว้ฮะ อ้าว อีกแล้วทุกคน เขาฉีกไปอีกแล้ว ตายฮะแบบนี้ตาย แต่คนปั่นเครื่องนี้ก็ไปไหนก็ไม่รู้ นี่ตาถั่วตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ ไม่ได้ไล่ใครจริงจังเลยฮะ เดี๋ยวไปดูท้ายยานตรงนู้นฮะอาจจะมี เสียง สวัสดีครับ อยู่ไหมนี่มันมีใครสักคนไหมนี่ เฮ้ย โอ้โห กลับไปดูยาเล็กเหมือนเดิมฮะ มีนกบิน ชัดเจนฮะเครื่องเสียงดัง อยู่แน่นอน อ๋อ ยังอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ว่าไปไหนฮะ ลูดไปลูดไป พอดีเลยฮะมาตรงตะขอ โอเค แผนแรกน้องเมกเลย ไม่มี standby เนาะ ลูดไปเรื่อยเปื่อยฮะ อุ๊ยอุ๊ยมีเสียงมีเสียงโอ้โหดังมาก อุ้ยแข็งซะด้วยฮะ โอ้โห แล้วติดด้วยไง ติดไม่พอตีไม่โดน อันแน่จะหลอกเราเกือบไปแล้วฮะ ข้างหน้าก็เสียงดังครับทุกคน เดี๋ยวรีบอุ้มก่อน โอเค เจริญพรฮะ มียัดนุ่นไว้ด้วย ไปดูท้ายยานเนาะ เพราะว่าเขาช่วยกันลงมาแล้ว อย่าเพิ่งปิ้งนะ อย่าเพิ่งปิ้งนะ อยู่ฮะอยู่ คนเดิมไหมเนี่ยคนเดิมน้องเมก ก็ไม่ธรรมดา ยังจะพับด้วยนะ ประเด็นคือกลับมาพับด้วยทุกคน ไม่สนใจอะตรงนู้นจะติดฮะ นกบิน มีเสียง โอ้โหสปิน ใช้ดีจริงๆฮะทุกคน อะไรเลยทีนี้ ตอนนี้เริ่มเดินไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วฮะ เครื่องก็ห่วงโทเทมก็ห่วง อ่ะเอาหน่อยเนาะ เอ้ย เอ้าไปนู่นแล้ว เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย แปลว่าตอนแรกอ่อยเราฮะ หลอกครับผม เอาไปหนึ่งแผล ตอนแรกอ่อยเราแน่เลย ทำเป็นแบบ เล่นไม่ค่อยคล่องเนาะ อันนี้เดินไม่ธรรมดาเลย หลอกซะด้วยเนี่ย หลอกด้วยเนี่ย หลอกบังคับ เอา ไม่ได้ยัด ไม้ดูดอีกแล้วทุกคน จินตนาการไปฮะ ไปไหนก็ไม่รู้ ลูดไป เอ้ย มีบูนด้วยฮะทุกคน มาจุดตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ยังอยู่เนาะ เต็มเต็มฮะ เฮ้ยนานแล้วนะนี่ ไล่นานแล้วทุกคน บ้า นั่นแน่ ขอบคุณครับ โอ้โห ติดหมดแล้วมั้งเครื่อง ไป เชือดไก่ให้ลิงดูฮะ โหไล่นานมากเลย แล้วก็โอ้โหช่วยแล้วด้วย โอ้โหตัวเทมแตกอีก เจริญพรฮะ
Uh-oh.
ต้องจุดแล้วมั้งทุกคน เอ้า ใครนี่ เอาไปหนึ่งแผลครับ อยู่เหยียบหน่อยวะ เหยียบให้หน่อยพี่ พับไหม ถูกต้องฮะ โอเค สงสัยต้องจุดแล้วทุกคน ผมกะเอาไว้5นะ ตอนนี้โทเทมเราได้แค่4เนาะ เฮ้ย ถ้าไม่จุดเล่นยากฮะ ได้4 4ก็เอาฮะ ตอนนี้ ไปไล่น้องเซเบิลนาน ไล่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว ปล่อยไปก่อนฮะ เดี๋ยวจุด4จุด4ให้ได้ก่อน ไล่นานเกินฮะ ถ้าได้5นี่สวยเลยนะ แต่ เหมือนไม่เจอคนนี้ คนนี้เลยนี่ฮะ ไม่เคยเจอ ใครก็ไม่รู้ โอเค จุดก่อนฮะ ปล่อยไปก่อน คือถ้าเราได้แขวนน้องมิเคล่าเนี่ย เขาต้องไปแก้โทเทมฮะ มันก็จะมีโอกาสได้จุดเพิ่มอีกที่หนึ่งเนาะ 4ก็เอาฮะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าจะติดหมดแล้วดูแล้วเนี่ย แล้วรอยใคร แล้วกลับไปดูที่เดิมฮะ เช็คหน่อย นี่ไงมาแก้นี่ไง เอาแผลไปก่อนฮะ เดี๋ยว กระทืบไว้ฮะตอนนี้เขาปั่นเครื่องช้าเนาะ อย่างน้อยให้เครื่องมัน ลดไปได้ก่อนก็ดี เริ่มแก้กันแล้วเนาะ ตอนนี้จุดไว้3เหลือ3แล้วจุด4เหลือ3มีเสียงฮะ ไม่โดนเฉยเลยอ่ะ จินตนาการหรือมั่ว สวยครับ เห็นอะไรแวบๆสวัสดีครับ เอาไปดึงแผลก่อนเนาะ ปาลูกมา ยังไม่เคยเดินแขวนนะเราอะ โอเค แขวนแรกน้องมิเคล่าครับ จ๊ะเอ๋ เดาไปมั่วตัวฮะ ต้องไปเครื่องหน้ายานเนาะตรงที่มีโทเทมเรา น้องมิกปั่นไว้ฮะถ้าจำไม่ผิด เอา เจอกันเฉยเลยฮะ เจ็บอยู่ด้วย ต้องเคลียร์ฮะเคลียร์ออกก่อนคนนี้ มีตายากเขาไหม ไม่มีเนาะ ไม่ต้องห่วงฮะตอนนี้ยังปั่นเครื่องกันช้าอยู่ ค่อยๆเคลียร์ไป ถ้าเขายังแก้ไม่หมดนะถ้าแก้หมดก็เป็นเรื่องฮะ โอเคไปหวานไปที่เรียบร้อย แล้วก็เครื่องท้ายยานเนาะที่ใกล้จะติด สวัสดีครับโอ้โหดึงคอแทบหลุด เสาใกล้ๆพอดีเลย แหมแล้วติดแล้วด้วยไง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไปไหนละ มานี่เลย มาสตันเราเนาะ รู้สึกยังไม่เคยไล่น้องเมกเนาะถ้าจำไม่ผิด เอาไปหนึ่งแผลครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่คือเราตีฟรีน้องเมกไป ปล่อยไปฮะ เดี๋ยววนกลับไปที่เขาช่วยกันเนาะ เผื่อเขาแก้โทเทม เอาจินตนาการฮะ มีคนเฉยเลย แต่เป็นน้องไซเบอร์ น้องไซเบอร์นี้เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด เกมเปลี่ยนพวกเขาเลยนี่ จุกนานฮะ จุกนานสุด มาลูกมา หลอกครับ เรียบร้อย มีตายากไหม ไม่มีเนาะ ส่งไปหวันฮะ เหลือ2คนแล้ว น่าจะโอเคอยู่ฮะทุกคน อันเดิมนี่แหละ ไม่อยู่เนาะ แหมถ้าโดนอีกก็โชคดีไปฮะ ใครมันจะแคะหลายๆรอบ นี่ไง มาแคะตรงนี้ไง เป็นน้องมิคิล่าครับ แต่เราไม่ต้องห่วงฮะ ตอนนี้โทเทมเราทำงานอยู่หนึ่งกองไฟเนาะ ก็ปั่นช้าอยู่ 30% ฮะ น้องคนนี้ก็เหมือนจะไม่เคยไล่นะ ไปดึงคอมารอบนึง เฮ้ย เหมือนไม่มองหลังเลยทุกคน ใช่ไหม เอ้ยแต่เลี้ยวได้ หลังไม่มองแต่เลี้ยวได้ทุกคน เอาอยู่ฮะ เอาไปหนึ่งแผลก่อนแบบนี้ ถูกต้องฮะ เอ้ยก็ยังไม่มองเนาะขนาดโดนตีไปผัวหนึ่ง เดินตรงดิกเลยฮะ เป็นคนคิดบวกเนาะ มองแต่ข้างหน้า เอ้ยดูดิ <laughs> เอ้ยไม่มองเลยอ่ะ เอาดูดิอ่ะ เฮ้ย ขอบคุณครับ แบบนี้ก็แจ๋วเหมือนกันนะ จุกนานนะทำไปเล่นไป อ่ะ ไม่ต้องจุดแล้ว โทเทม เครื่องติดแล้วฮะ จนได้เนาะเครื่องนี้ แอบไหมเอ่ย โอ้แต่เมื่อกี้จุกนี่ไม่ธรรมดานะทุกคน จุกนานนะจุกแบบเนี้ยแบบวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ แบบไม่ต้องแคร์ ฟังเสียงเอาพอ วันหลังไปเล่นเซอร์ลอง step นี้ดูบ้างฮะ วิ่งแบบไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยแหละ น่าจะสุดยอดแล้ว โอเคช่วยกันแล้วฮะ ขายยานเนาะ จัดว่าเล่นเป็นเลยนะฮะคือโทเทมเรานี่คือไปหมดเลย โอเค จินตนาการไว้ฮะ ไม่ต้องเล็ง ไม้บังก็สแลชได้ โอเค เรียบร้อยฮะ ไปแบบไวๆเลย Mission Complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ